ควรจะเลือกรับประทานอาหารที่ปรุงสุกสะอาดจะดีกว่านะคะ อาหารที่ควรหลีกเลี่ยงในช่วงนี้นะคะ ก็จะเป็นประเภทอาหารของดิบของหมักของดองนะคะ สิ่งเหล่านี้ควรหลีกเลี่ยง และควรจะเลือกรับประทานอาหารที่ปรุงสุกสะอาดจะดีกว่านะคะสำหรับอาหารที่เราซื้อมาตามท้องตลาดนะคะ หรือว่าซื้อผ่านทางช่องทางออนไลน์นะคะ เราก็ควรนำอาหารมาอุ่นอีกครั้งหนึ่งก่อนรับประทานทุกครั้งนะคะ ตามหลักกรมอนามัยนะคะ แนะนำว่าอุณหภูมิที่ใช้ในการปรุงอาหารให้สุกสะอาดนะคะ อย่างน้อย เจ็ดสิบ องศาเซลเซียสขึ้นไปนะคะ เป็นเวลานาน ห้า นาทีค่ะ